ฮะ ผู้สาวนะ ไปแล้ว อุ้ย สาว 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 แหม มึงเอ้ย
เฮ้ย มึงกล้ามายามกูติ ผู้สาวกู
เฮ้ย
มึงยุ่งหยังกับผู้สาวกู
มึงไปไกลๆ
เออ โอ้ย จะแม่นมึงเฮ็ดกูคือเนาะ เฮ้ย ไปไหน มึงต้องเจอแบบนี้ นี่
เป็นจั่งใด
นี่มึงต้องเจอ
เว้ย
มึงกับผู้สาวกู
เว้ย
โอ้ย แสบเด้ผู้สาว
มึงกินอันนี้แหละ เอ้ย
โอ้ย เข้าไปในท้องกูเลย อย่างแหลม
ผู้สาวอย่าไปยุ่งกับหมา
มึงเสร็จกูแท้
เออ เจ็บ เฮ้ย มึงสิไปไส เฮ้ย
เสร็จกูแล้ว
บอก เอ้ย เฮ้ย มึงหา มึงหนา มึงหนา เฮ้ย มึงสิไปไส
เสร็จกูแล้วผู้สาวปื๊ด
เฮ้ย มึงอยู่ไสวะ
อีกเทื่อหนึ่ง
ว้าว มันบ่เห็น บ่เห็นมันแล้ว งัดดีกว่าเฮา โอ้ย
เอ้ย บ่แม่นผู้สาวตัวนี้
อยู่ ห้วย โอ้ย มันเขียว
ให้กูจูบนำแน่ มึงอย่าจูบหลาย
เสียง
แรงกว่าเด้อ
เฮ้ย บักดูมันไปไสวะ
กูอยู่นี่แหละ ดึงหามันก่อน จุ๊บจุ๊บ ดึงหามัน มัดกันก่อนด้วย เอ้ย
ไปก่อน เดี๋ยวไม่คิดว่า
เออ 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 เฮ้ย มึงออกมา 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 เออ
โอ้ย บดกูเป็นลูกสี่เหลี่ยมเลย
บ่แม่นบักหนูตัวนี้ เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย อยู่ไสวะ
ผู้สาว ผู้สาวกูไปไหน กูบ่รู้เลย ไปแล้วบ่
กูไปแล้วเด้อ ผู้สาวไปก่อนเด้อ จูบก่อน โอ้
เบิ่งแน่ได้บ่ ให้เบิ่งแน่ครับพี่ ซื้อเท่าไหร่ 1,200